ยิงคำถามเลยดีกว่าเสียตัวครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ปีสองฮะปีหนึ่งปีสองใช่ครับ
ครั้งแรกนี้เป็นไปด้วยความรักประทับใจหรือเป็นไปด้วยความตื่นเต้นหรือมันยังไงฮะ
โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผิดไปหมดเลยครับ
โอ้เหรอ
ใช่ครับนึกออกว่าเวลาที่เราจินตนาการก่อนที่เราจะมีเซ็กส์ครั้งแรกเนี่ย มันดีไปหม
อ๋อใช่ใช่ใช่อ่า
ด เหมือนกันเรานั่งที่บ้านดูหนังเอ็กซ์เนี่ยโอ้โหพระเจ้า พระเจ้าช่วยคุยของเมา สุดยอดจริงๆเลยสักวันหนึ่งเราไปถึงจุดนั้นให้ได้ครับ แต่ถึงเวลาปุ๊บโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอาแขนไว้ไหนวะทำไมขามันเบียด เบียดที่ข้างหูอย่างงี้รู้ไหมมันเกะกะไปหมดจังหวะก็ผิดตื่นเต้นก็ตื่นเต้นนะครับ
เออ จริงจริงเออ
สักพักหนึ่งปุ๊บโอ้ยเปิดจบ
<laughs>
เป็นกรรม
ยังจำได้ทุกวันนี้
จำได้ครับ
อืม
น่ากลัวมาก
แล้วมันเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะหลังจากนั้นหลังจากที่มีประสบการณ์จริงๆ
คือ การเสียหนุ่มครั้งแรกผมเนี่ยไม่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงเลย
เซ็กส์ครั้งแรกไม่เปลี่ยนละความรักเปลี่ยนไหมคะ
ใช่ผมคิดว่าสำหรับตัวเองเนี่ยความรักเนี่ยเปลี่ยนและเปลี่ยนอย่างแรงเลยครับชอบผู้หญิงคนหนึ่งมากซะจนตัวเราเนี่ยไม่สนใจตัวเองแล้วไปคุยกับสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นดาวฟอร์เต้เลยเพิ่งเข้ามาได้วันแรกนะครับชื่อน้องแนท
อื
นะชื่อน้องแนท
ม
เสร็จปุ๊บอ่าน้องแนท
<laughs> ซื้อฝากเลย
น้องแนทก็จะเล่าเรื่องว่าเออเนี่ยชีวิตก็เป็นยังไงเพิ่งมาทำงานเหมือนกับว่าจริงๆแล้วนี่ก็ไม่ได้อยากทำหรอกแต่ว่าพอดีที่บ้านเนี่ย ตอนหลังมีปัญหาเยอะคุณพ่อก็ทิ้งครอบครัวไปนะครับแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไงก็เลยมาลงเอยตรงนี้คือผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่อันตรายคือความรักและมีความสงสารและมีความผูกพันเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยตอนนั้นก็เลยรู้สึกสงสารก็เลยพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะช่วยเหลือเขา
ชีวิตน้องภูมิเปลี่ยนไปเลย
ใช่
ทุกอย่างอุทิศให้กับน้องแนทนี่คนเดียว
จากหน้ามือเป็นหลังส้นโอนตีนเลยครับว่า <laughs> มันเป็นอย่างนั้น
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับผมสักพักหนึ่งเนี่ยคุณแม่เริ่มที่จะ
ได้ข่าว
รู้เรื่องเรื่องนี้คือจริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยอยู่ที่เมืองนอกมันไม่มีหรอกครับความว่าแตกต่างกันเรื่องของฐานะอะไรอย่างเงี้ยนะคือถ้าคนเราสองคนเนี่ยรักกันเนี่ยเราสามารถที่คบกันได้
อ่าเมืองนอกตรงนี้ไม่
ค่ะ
ใช่
ค่อยเท่าไหร่ถูกต้องถูกต้อง
ตัวผมเนี่ยกลับมาปุ๊บก็ยังคิดว่าทุกอย่างโอเคคิดว่าไม่มีใครว่าหรอกคือถ้าผมรักเขาเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนั้นเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยแทบจะ
ค่ะ
perfect เลยโอ้ตอนนั้นหุ่นดีตัวใหญ่หน้าตาดีตอนนั้น ตาดีขับรถสปอร์ตมีตังจบการศึกษาดีสังคมสูง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมเนี่ยมีทุกอย่างจริงในฐานะเด็กคนหนึ่งแต่ as a man หรือว่าในฐานะผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยผมไม่มีอะไรเลยคือถ้าคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยไม่เห็นด้วยทำอะไรไม่ได้จบคุณแม่ก็ใช้เทคนิค ขั้นสูงหลอกผมว่างั้นเออบอกเออเนี่ยลูกกลับมาเมืองไทยสักพักแล้ว ทิ้งของที่อังกฤษเยอะเลยป้าไปขนกลับมาก็แล้วกันแล้วค่อยมาหางานที่ทำทำที่เมืองไทย
อ๋อ
ให้ตั๋วเครื่องบินใบเดียวไม่ต้องกลับมาเมืองไทย
one way ticket
ไปอย่างเดียว
ใช่ สุดท้ายผมต้องร้องไห้คุณแม่ได้ยิน
ทางโทรศัพท์
ค่ะ
ใช่คุณแม่ได้ยินเสียงลูกแบบไม่ไหวแล้วก็เลย ก็ก็เลยส่งให้กลับมา
ส่ง
ไปอยู่อังกฤษเที่ยวนั้นกี่เดือนครับ
ตั๋วกลับมา
ตอนนั้นถ้าเกิดจำไม่ผิดประมาณสัก สามสี่ เดือนนะฮะมันไม่ได้นานมากแต่ว่าสำหรับเด็กที่ อาจจะเพิ่งมีความรักอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมันช่างยาวนานแล้วมันมันทรมานมากแล้วก็เลยสัญญาตัวเองว่าโอเคควรต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เลยมาสมัครเป็น วี เจ แล้วก็บอกตัวเองด้วยว่าคนมาสมัครหลายพันคนเนี่ย
อืม
ผมต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดแล้วก็เอาชนะตำแหน่งนี้มาเพื่อให้แนทรู้ว่าแฟนเก่าเนี่ยไม่ใช่เด็กงี่เง่านะ
อืม
โอ้โหสุดยอดน้องภูมิได้เปลี่ยนไอ้พลังแห่งความรัก
หื อ อือฮึ
มาเป็นนะแรงบันดาลใจในการมุ่งมั่นในการทำดีโอ้ยอด
เป็น เป็นพลังของชีวิตของเขา แต่ถ้าถามเรื่องเรื่องบทเรียนความรัก คิดว่าได้บทเรียนอะไรจากความรัก
หลายคนอาจจะเจ็บปวดกับความรักมาเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วผมคิดว่าถ้าเราใช้มันให้เป็นพลังงานเนี่ยนะฮะแล้วใช้มันให้เป็นครูเนี่ยเราจะได้อะไรมันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับแทนที่แบบว่าบางคนท้อกินเหล้าฆ่าตัวตายบ้างเนี่ยหันเอาพลังที่เราได้จากมันเนี่ยมาทำอะไรดีๆให้กับชีวิตตัวเองเนี่ยมันจะเปลี่ยนเราจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย
ว้าว